สวัสดีค่ะ ชื่อสิริยธรกุศาปันนะคะ หรือว่าบีน่าค่ะ ก็ส่วนตัวบีน่านะคะ ก็มีพวกรอยสิวค่ะ ที่รักษาไม่ค่อยหาย เนื่องจากว่าเป็นคนพักผ่อนน้อย แล้วก็ดื่มน้ำน้อยด้วยค่ะ ก็ปัญหาของรอยสิวนะคะ ก็ส่งผลกระทบหลาย ๆ เรื่องนะคะ เช่นเรื่องการทำงาน เพราะบีน่าต้องใช้หน้าตาในการทำงาน ต้องถ่ายรูปค่ะ Dual Yellow เนี่ยนะคะ มีทั้งหมด 2 สี มีสีเขียวกับสีเหลือง สีเขียวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของฝ้ากระพวกรอยดำนะคะ จะทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ ส่วนสีเหลืองจะช่วยในเรื่องของสิวอักเสบ กระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวหน้าดูเนียนใสขึ้นค่ะ ความรู้สึกหลังทำก็รู้สึกสดชื่นขึ้น หน้าดู fresh แล้วก็ bright ขึ้นกระจ่างใสขึ้นค่ะ ใครที่มีปัญหารอยดำรอยแดงจากสิว หรือมีฝ้ามีกระเนี่ยเชิญชวนนะคะมาทำ Dual Yellow เลยค่ะ